ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพธิ์ทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย นายนาวี ศรีสะใบ บุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ จัดการศึกษาให้มีคุณภาพและคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและคุณธรรมจริยธรรม สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาม ส่งเสริมโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา เป้าหมายของโรงเรียน หนึ่ง เด็กปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อย มีพัฒนาการที่สมดุลตามช่วงวัย สอง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีคุณภาพและคุณธรรมจริยธรรม สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละหนึ่งร้อย สามารถจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สี่ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา
สวัสดีครับผมนายนาวีศรีสบาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพธิ์ทอง วันนี้จะมากล่าวถึงความเป็นมาและความสำคัญ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งคุณภาพเรื่องการอ่านอ่านออกเขียนได้ การอ่านออกเขียนได้เป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้าง ผู้ที่อ่านออกเขียนได้ย่อมสามารถแสวงหาความรู้ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด การอ่านออกเขียนได้จึงเปรียบเหมือนดุจอาวุธที่มีพลัง สามารถที่จะเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านโพธิ์ทองจึงมีความมุ่งมั่นอุตสาหะ วิริยะที่จะเติมฝันเด็กโพธิ์ทองให้ทุกคนอ่านออกเขียนได้ตามโมเดล เอฟ ดี โพธิ์ทอง สองพันยี่สิบเอ็ด เติมฝันเด็กบ้านโพธิ์ทอง สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนอ่านออกเขียนได้ตลอดไปขอบคุณครับ
เป้าหมายการพัฒนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมาะสมกับระดับชั้นจำนวน สามสิบเจ็ด คน รูปแบบขั้นตอนการดำเนินงาน กิจกรรมเติมฝันเด็กโพธิ์ทอง สองพันยี่สิบเอ็ด อ่านออกเขียนได้ทุกคน ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค้นหาดรุณอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ครูประจำชั้น ทดสอบการอ่าน การเขียนของนักเรียนในชั้นเรียน สอง ครูประจำชั้น คัดเลือกนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในชั้นเรียน ขั้นตอนที่ สอง การสอนแบบบันไดทักษะสี่ขั้น มีการดำเนินการดังนี้ ครูประจำชั้นใช้เวลาในการสอนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน และสอนให้ครบทักษะสี่ขั้นดังนี้ หนึ่ง ครูนำนักเรียนอ่านออกเสียงแจกลูก สะกดคำ ผันเสียง วันละ สามสิบ นาที สอง ครูนำนักเรียนอ่านออกเสียงคำ หรือกลุ่มคำ หรืออ่านเรื่องที่ประกอบแบบฝึก อยู่เป็นระยะระยะวันละ ห้าถึงสิบ นาที สาม ครูให้นักเรียนคัดคำและเรื่องที่อ่านลงสมุด วันละ สิบ นาที สี่ ครูให้นักเรียนเขียนตามคำบอก คำที่เรียนรู้แล้ว วันละ สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนที่ สาม ประเมินผลการจัดกิจกรรม ขั้นตอนที่ สี่ วิเคราะห์ พัฒนาต่อยอด ผลการดำเนินงาน หลังจากจัดกิจกรรม นักเรียนทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน สามารถอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก สิบสอง คน ระดับดี ยี่สิบสี่ คน ระดับปรับปรุง หนึ่ง คน จำแนกได้ดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน ห้า คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก สี่ คน ระดับดี หนึ่ง คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หนึ่ง คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดี หนึ่ง คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สาม คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดี สาม คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สี่ คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก สี่ คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สาม คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก หนึ่ง คน ระดับดี หนึ่ง คน ระดับปรับปรุง หนึ่ง คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่ง คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดี หนึ่ง คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน เจ็ด คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดี เจ็ด คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หก คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก สอง คน ระดับดี สี่ คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน เจ็ด คน สามารถอ่านออกเขียนได้ระดับดีมาก หนึ่ง คน ระดับดี หก คน เงื่อนไขความสำเร็จ หนึ่ง มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา สื่อ ใบงาน แบบฝึก แหล่งเรียนรู้ แบบทดสอบ สอง การจัดกิจกรรมมีความสอดคล้องหลักสูตร การวัดและประเมินผล สาม มีการนิเทศภายในสถานศึกษา